โปรดทราบว่าผู้โดยสารที่เดินข้ามมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่ง โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ โปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองครับขณะนี้มีขบวนรถทำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งครับผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
นี่เราอยู่ในคันนี้ เราอยู่ตู้สาม วางไว้หน้าประตูเลย